อาสาพาชิม
สวัสดีค่ะ คุณผู้ชมช่วงเที่ยงๆแบบนี้นะคะพบกับเอ๋ยเช่นเคยค่ะเพราะอาหารอร่อยที่ไหนในกรุงเทพเอ๋ยอาสาพาชิมค่ะ วันนี้นะคะอาสาพาชิมพาคุณผู้ชมมาอยู่ที่ร้านตะละลาค่ะ ร้านนี้นะคะเขาขึ้นชื่อเรื่องก๋วยเตี๋ยวสุโขทัยกับขนมจีนโบราณค่ะ ที่สำคัญนะคะยังเป็นเจ้าของแฟรนไชส์วาสนาน้ำโบราณ หรือว่าน้ำจรวดน้ำซ่าน้ำมะเน็ดที่เรารู้จักกันนั่นเองค่ะเดี๋ยวตามเอ๋ยเข้าไปชิมกันเลยนะคะ คุณผู้ชมคะและตอนนี้นะคะ เอ๋ยก็อยู่กับคุณลุงเล็กนะคะ หรือว่าคุณวิธานสิริเบญจวรรณนะคะ สวัสดีค่ะลุงเล็ก
สวัสดีครับ
วันนี้โอ้โหเตรียมอะไรมาให้เอ๋ยรับประทานบ้างคะ
ก็ไม่ถึงกับเตรียมให้คุณเอ๋ยหรอกครับ เราทำปกติทุกวันอยู่แล้ว
ค่ะ ปกติทุกวัน
ครับผมวันนี้มีของอร่อย
ของอร่อย
ถ้าเป็นอาหารเส้นก็จะเป็นก๋วยเตี๋ยวสุโขทัย
ค่ะ ค่ะ
นะครับ กับขนมจีนโบราณ
เป็นน้ำยาอะไรบ้างคะ
มีน้ำยาปลาโบราณกับน้ำพริกกุ้งสดครับ
ค่ะ และนี่ก็คือ
น้ำมะเน็ดหรือน้ำอัดลมโบราณน้ำจรวดหลายๆชื่อที่เราฮิตๆกัน
ค่ะ
ต้องบอกว่าฮิตตั้งแต่สมัยคุณปู่คุณย่าแล้วครับ
เป็นเจ้าของแฟรนไชส์เลยใช่ไหมคะ
ใช่ครับ
โอ้โห อย่างนี้ เอ๋ยขอรับประทานอย่างแรกเลยชิมอย่างเลย
ลองดูครับ
อันนี้นะคะเป็นก๋วยเตี๋ยวสุโขทัยนะคะแหมสีสันเข้มข้นหน้าตาน่ารับประทานมาก ไม่ปรุงนะคะ อันนี้ขอชิมดูก่อนเลย อืม เส้นเหนียวนุ่มค่ะ คล่องคอมากค่ะคุณผู้ชม
ก็ต้องบอกว่าเส้นเหนียวนุ่มกำลังดี ก็หลักการของร้านอาหารถ้าใครอยากเปิดร้านอาหารนะครับ หนึ่ง ต้องน่าสนใจ
น่าสนใจ
สอง คุณภาพดีสะอาด ราคายุติธรรม
ค่ะ
การที่ทำให้คุณภาพดีไม่มีอะไรครับ ใส่ของดีเท่าที่จะทำได้ลงไป
อืม
วัตถุดิบต้องดี
วัตถุดิบต้องดี
ครับผม ครับ
ของดีอย่างต่อไปนะคะ อันนี้ก็คือขนมจีนนะคะ น้ำยา คุณลุงเล็กช่วยเล่ากรรมวิธีการทำ
ครับ เคล็ดลับของเราเนี่ย เราใช้ทำแบบโบราณ คือเอาเครื่องไปต้มกับปลา
ค่ะ
ใส่กะปิดี ปิ้งให้หอม ใส่ปลากุเลาทิ้งหนึ่งคืน
อือหือ
ไม่ใช่ทำปุ๊บขายปั๊บนะครับ
อืม
อร่อยนุ่มนวลกำลังดี ลองชิมดูครับ
ชิมน้ำยาโบราณกันก่อนเลยนะคะ อืม
เป็นไงครับรสชาติ
เมนูสุดท้ายเป็นของขึ้นชื่อของที่นี่แฟรนไชส์เลยเจ้าของแฟรนไชส์ต้นตำรับอยู่ที่นี่เอง
ครับผม
วาสนาน้ำโบราณนะคะ อันนี้เป็นรสอะไรคะ
อันนี้เป็นน้ำหวานผสม มีคนเขาตั้งชื่อว่าน้ำวาสนา
น้ำวาสนาเพราะว่า
เขาเป็นสละบ๊วย เวลาหน้าที่ใครจะเปลี่ยนตำแหน่งหรือปลายปลายเดือนกันยาที่ตำแหน่งขึ้นเนี่ย
<chuckles> ค่ะ
จะมีคนมาดื่มน้ำวันนี้เอาเคล็ดสละบ๊วยเป็นวาสนา
อืม สละบ๊วยกันนะคะ จะได้เลื่อนตำแหน่ง อืม เอ๋ยชิมไปเรียบร้อยแล้วนะคะ สามอย่างแหมอิ่มท้องได้สารอาหารครบถ้วนในราคาที่พอเหมาะพอดียุติธรรมนะคะ ขอให้ลุงเล็กช่วยฝากร้านหน่อยค่ะ ร้านนี้ตั้งอยู่ตรงไหนคะ
ถ้าจะฝากร้านนะครับ ร้านเนี่ยอยู่ที่ถนนสวนผักซอย สิบห้า อยู่ปากซอยเลยนะครับ
ค่ะ
หรือโทรศัพท์ ศูนย์ แปด หก สาม เก้า สาม หก หก สี่ ศูนย์ หรือเข้า
ค่ะ
Google Map แล้วพิมพ์คำว่าร้านก๋วยเตี๋ยวตาลาลา
ค่ะ เปิดตั้งแต่กี่โมงถึงกี่โมงคะ
หกโมงครึ่งถึงบ่ายสี่โมงเย็นครับ
ค่ะ ทุกวันเลยไหมคะ
เว้นวันอังคารครับ
เว้นวันอังคารนะคะคุณผู้ชม วันนี้นะคะก็ต้องขอขอบคุณลุงเล็กมากนะคะ กับร้านก๋วยเตี๋ยวตะละลานะคะ ในเขตตลิ่งชัน คุณผู้ชมคนไหนที่ชอบของเก่า อยากกินอาหารโบราณซึมซับบรรยากาศดีๆ มาได้ที่ร้านก๋วยเตี๋ยวตะละลานะคะ วันนี้อาสาพาชิมหมดเวลาลงแล้วค่ะ ขอบคุณนะคะ สวัสดีค่ะ
อาสาพาชิม